ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทางนี้นะครับ นี่วิวสวยครับที่ไร่ทานตะวัน ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทางนี้นะครับ นี่วิวสวยครับ ที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือไร่ทานตะวัน นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศของไร่ที่ลพบุรีนะครับ ถึงหน้าตามันจะไม่เหมาะกับทานตะวัน แต่ก็มาครับเพราะทางผ่าน จริงๆเราไปถ่าย YouTube จากที่อื่นมานะครับ ก็ผ่านมาทางนี้ ทีนี้เห็นภาพแล้วจะไปแวะก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม เลยนำภาพที่สวยมาฝากครับ นี่คือไร่จำรัด อยู่ลพบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดเวฬุวัน นี่ครับ นี่ทีมงานแล้วครับถือกล้องคนละตัวครับเฮ้ยน้องโต้งพี่ว่าน้องโต้งมาผิดไร่วะเนี่ย อย่างเรานี่อย่างพวกเรานี่น่าจะไปสวนส้มนะ
เหมาะกับสวนส้มตัวกระท่อมมากกว่าพี่
นี่ครับ เขาก็ทำ location ดีนะครับที่นี่ท่านผู้ชม เขาจัด location แล้วก็ตกแต่งให้มันเหมาะกับสวน นี่ครับเป็นไง มีกระท่อม ท่อมคอยรักอยู่ในต้น ทานตะวันนะ เข้าใจทำนะเนี่ย เป็นไงครับท่านผู้ชม ปกติเราจะเห็นกระท่อมอยู่กลางนาใช่ไหมอันนี้กระท่อมอยู่กลางต้นทานตะวันเนี่ยฮะเป็นไง นี่เป็นเหมือนประเทศจีนเลยนะไอ้ตรงโคมไฟเนี่ย
เรียกว่าใครที่ชอบถ่ายรูปชอบเซลฟี่ และชอบต้นไม้บรรยากาศแนวๆนี้นี่ มาเลยครับ
ก็บริเวณทางเข้านี่ใครที่มาเนี่ยก็ถ้าหิวเนี่ยก็ มีร้านอาหาร ให้เลือกได้หลายนะครับ
ส่วนใครที่รู้ ว่าดอกที่อยู่ข้างๆต้นทานตะวันนี่ เป็นดอกอะไรก็ แนะนำมาคอมเมนต์มาพิมพ์บอกกันได้นะครับผมก็อยากรู้ครับว่ามันคือต้นอะไร การที่เราได้มีความสุข ในฉบับของเรา ที่ไม่ต้องไปคัดลอกตามใคร เป็นสไตล์ของตัวเรา ผมว่า มันก็เป็นความสุขที่แท้จริง1 ปี เราก็มอบความสุขให้เราสัก1 ครั้งก็ยังดีนะครับท่านผู้ชม ความสุขแบบนี้ไม่สามารถแลกเงินได้ ครบ1 ปีแล้ว แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มอบความสุขให้กับตัวเองหรือยังครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ทางพวกเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพกัน ความสุขเล็กๆน้อยๆที่หนึ่งครั้งหนึ่งปีที่จะหาได้ยากนะครับท่านผู้ชม ต่างคนก็ทำงานคนละสายงานกัน แต่ก็นัดมากัน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เพื่อนๆน้องๆที่มาด้วยกัน มีความสุขกันแบบบอกไม่ถูก และข้างหน้าพวกเราก็สัญญานะครับ จะนำเรื่องราวดีๆมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้ฟังและได้ดู ทริปหน้าเจอกันใหม่ และอย่าลืมตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ